สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 23 ตุลาคม 2567 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของแม่กทมครับผม หลัก 10 ล่างครับ แล้วก็ FC ภูเก็ตนะครับ หลัก 10 ล่างครับ แล้วก็ของผมเองครับ หลัก 10 ล่างครับ แล้วก็ของแม่สระบุรีครับผมเนาะหลัก 10 ล่างครับ สรุปหลัก 10 ล่างในคลิปเดียวกันครับผมเนาะ4สำนักครับ มีของแม่กทมครับ FC ภูเก็ตครับ ของผมครับ แล้วก็ของแม่สระบุรีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมเนาะฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับมื้อคืนนี้ครับผมเนาะไปใส่ตุ่มกบมาครับผมได้กบ4ตัวครับผมเนาะเดี๋ยวมื้อแลงนี้ครับผมเนาะถ้าผมไปใส่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ FC ทางช่องเบิ่งครับผมเนาะก่อนอื่นครับ มาขอแจ้ง FC ทางช่องก่อนครับผมเนาะวันนี้ครับจะเดินทางไปหาปู่ 40 นะครับ นี่ครับงวดที่แล้วครับผมเนาะปู่ 40 ครับ 62 เข้าตรงๆนะครับ นี่ครับของปู่ 40 ครับ 62 เข้าตรงๆนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ครับผมเนาะประมาณเที่ยงๆครับผมจะเดินทางไปหาปู่ 40 ครับ แล้วก็ FC ทางช่องบ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะของเลขวิ่งนครปฐมครับ งวดนี้ให้มาครับผมวิ่ง 5 บนล่างเม็ดเดียวครับ วิ่ง 5 บนล่างเม็ดเดียวครับ ชุดจับคู่ให้นะครับ บนวิ่ง 5 ครับ 705 เม็ดเดียวครับ ตัดเล่น 2 ตัวครับ 70 05 แล้วก็ 75 นะครับ ล่างวิ่ง 5 ครับ ล่างก็วิ่ง 5 นะครับ 5 6 5 8 นะครับ 5 6 5 8 นะครับ แคปหน้าจอครับผม นี่ครับ โอเคครับ มาดูของแม่กทมก่อนดีกว่าครับผมเนาะแม่กทมครับ หลักสิบล่างครับ งวดนี้ให้มาครับผมเนาะนี่ครับ2 4 6นะครับ2 4 6นะครับ งวดก่อนครับให้มา 9 1 3 ครับ 9 ขึ้นบนนะครับผมเนาะมาหลักร้อยครับผมเนาะก็ถือว่าไม่เข้าครับงวดที่แล้วครับผมเนาะนี่ครับงวดนี้ครับ แม่พันวาฝากขอโทษ FC ทางช่องด้วยนะครับผมพันว่าเลขไม่เข้าครับผมเนาะนี่ครับผมงวดที่แล้วหลุดครับผมนี่ครับ ขอโทษ FC ด้วยครับผมนี่ครับ แม่พันว่างวดนี้ไม่นั้นหลุดนะครับพันว่าครับผมเนาะงวดนี้บ่พลาดแท้ครับผมนี่ครับ2 4 6นะครับ หลักสิบล่างแม่กทมนะครับแล้วก็ FC ภูเก็ตครับผมเนาะเพิ่นโทรมาเหมือนเช้านี้ครับผมคุยกับผมเพิ่นว่าพหัสวันนี้จะลงหลักสิบล่างใช่ไหมถ้างั้นน่ะเดี๋ยวพี่ขอเสนอหลักสิบล่างของพี่บ้างนะครับผมเนาะก็ถือว่าโชคดีมากครับผมเพราะว่าเพิ่นแบ่งปันหลักสิบล่างครับผมเนาะของ FC ภูเก็ตนะครับ แล้วก็มีของผมเองนะครับของผมเขามาแล้ว เก้างวดติดต่อกันแล้วครับผมหลักสิบล่างครับผมเนาะ แต่ผมลงคลิปไป2งวดเองครับผมเนาะงวดก่อนนะครับผมให้5ครับผมเนาะออก59ครับผมงวดที่แล้วครับผมให้0นะครับมี7 9 0ครับก็มาที่0นะครับออก0 0ครับผมเนาะ แต่ว่าสูตรของผมนี่ผมทำไปแล้ว เก้างวดครับผมเนาะเข้ามาแล้ว9งวดติดต่อกันครับผมเนาะหลักสิบล่างของผมเองนะครับ มาดูของ แม่กทมก่อนดีกว่าครับผมเนาะ หลักสิบล่าง แม่กทมครับ หลักสิบล่างครับ แม่กทมครับหลักสิบล่างครับ งวดนี้ให้มาครับ246นะครับ246นะครับ ลงวันที่ 1/11/67 นะครับนี่ครับ หลักสิบล่างครับของแม่กทมนะครับ ต่อมาครับผมจะลงให้ FC ทางช่อง เป็นหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างของ FC ภูเก็ตนะครับ FC ภูเก็ตหลักสิบล่างนะครับนี่ครับ เลขล่างก็ถือว่าแม่นนะครับผมเนาะเพิ่นว่าอยากแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะนี่ครับหลักสิบล่างนะครับแต่ว่าวิ่งล่างตัวเดียวงวดนี้ให้5นะครับแต่ว่าหลักสิบล่างเพิ่นว่ามีอีกสูตรหนึ่งครับผมเนาะนี่ครับ FC ภูเก็ตนะครับ หลักสิบล่างหลักสิบล่าง ของ FC ภูเก็ตครับ FC ภูเก็ต นี่ครับก่อนอื่นนะครับมาดู วิ่งล่างตัวเดียวของ FC ภูเก็ตก่อนงวดนี้ให้5นะครับงวดนี้ให้5ครับผมเนาะ ชุดจับคู่ให้นะครับนี่ครับ51 56 57ครับ ส่วนวิ่งบนครับของ FC ภูเก็ตครับผมเนาะให้0ครับงวดนี้ครับ นี่ครับให้0นะครับแล้วก็05 02 08นะครับ คลิปนี้เป็นหลักสิบล่างครับผมเนาะของ FC ภูเก็ตนะครับ FC ภูเก็ตครับ FC ภูเก็ต หลักสิบล่างครับ ดูคลิปเดียวจบครับผมเนาะ ดูคลิปเดียวจบครับ หลักสิบล่างครับ งวดนี้ให้ครับผมเนาะ5 7 8นะครับ5 7 8นะครับหลักสิบล่างครับ5 7 8นะครับ พันวิ่งล่างตัวเดียวของ FC ภูเก็ตนะครับให้5นะครับผมเนาะนี่ครับผมแต่ว่าหลักสิบล่างมี3ตัวครับผม5 1ไม่ใช่5 7 8ครับผม นี่ครับ นะ โอเคครับผมเนาะนี่ครับผม ของ FC ภูเก็ตนะครับหลักสิบล่างครับ นี่ครับ แม่ครับผมเนาะจะมาสรุปหลักสิบล่างดีกว่าอันนี้ของแม่กทมครับ246 FC ภูเก็ตครับ578นะครับ มาดูของ เจ้าแรกดีกว่ามา เอาของเจ้าแรกดีกว่านี่แม่กทมนี่แหละ สรุป10ล่างครับผม ดูคลิปเดียวจบนะครับ สรุปหลักสิบล่างครับ หลักสิบล่างครับ สรุปหลักสิบล่าง แม่กทมครับ แม่กทม246ครับ246นะครับ แล้วก็ของ FC ภูเก็ตครับ FC ภูเก็ต578นะครับ FC ภูเก็ตนะครับ578นะครับ578นะครับโอเค มา ต่อมาครับของ แม่สระบุรีครับผมเนาะงวดที่แล้วนะครับหลักสิบล่างครับ9กับ0นะครับ แม่สระบุรีครับ แม่สระบุรี 2 กับ 3 ครับ แม่สระบุรี 2 กับ 3 นะครับ นี่ครับ ส่วนของผมเองครับนี่ครับงวดก่อนให้งวดที่แล้วให้790นะครับมาที่0งวดก่อนก็ให้578นะครับก็มาที่8นะครับไม่ใช่57ก็มาที่5ออก59ของผมเองครับงวดนี้ครับ2 4 5นะครับ พหัสครับ ของผมนี่ครับผมสูตรนี่ครับผมเนาะ หลักสิบล่างผมนี่เข้ามาแล้วเก้างวดติดต่อกันครับผมสูตรใหม่ป้ายแดงนะครับ งวดนี้จะเดินต่อไหมงวดที่10ไหม งวดนี้ได้2 4 5ครับ นี่ครับผม2 4 5นะครับงวดนี้ครับ มาให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมมานี่ครับ มาแคปหน้าจอเอานะครับลงวันที่ก่อนแป๊บนึงครับผม 1/11/67 ครับ นี่ครับผม งวดนี้ ครับผมสรุปหลักสิบล่างดูคลิปเดียวจบนะครับนี่ครับ แม่กทม246 FC ภูเก็ต578ของผมเองครับแม่สระบุรี2กับ3แล้วก็ของผมเองครับ2 4 5ครับ2 4 5ครับ นี่ครับผมเนาะ ชนกันที่2นะครับนี่ครับ2 2 2นี่ครับผมเนาะ2 2 2ครับชนกันที่2นะครับ นี่ครับ2 2 2ครับงวดนี้เด่นล่าง2ครับเอา เด่น2ล่างหลัก10นะครับหลัก10เด่น2ล่างนะครับหลัก10นะครับอ่ะนี่ครับผมเนาะเพราะว่า4สำนักชนกันดู3สำนักครับผมนี่ครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ